กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เพชรนะคะ phetsira channel นะคะ ค่ะ วันนี้ก็มาพูดเรื่อง กระแสร้อนนะคะ เงินเยียวยานักเรียน 2,000 บาทนะคะ ขั้นตอนการจ่ายเงินและก็ช่วงวันโอนเงินนะคะ เช้านี้นะคะ กระแสความสนใจผู้ปกครองนักเรียนกรณีเงินเยียวยานักเรียน 2,000 บาท ตามที่คณะรัฐมนตรีหรือครม.มีมติเห็นชอบมาตรการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษานะคะ ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะคะ ของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ เด็กระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานทุกสังกัดนะคะ รวมทั้งปวช ปวส รับเงินคนละ 2,000 บาทนะคะ มติเห็นชอบโครงการให้ความช่วยเหลือบรรเทา ภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 ของกระทรวงศึกษาธิการสธ.นะคะ มาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายในการเรียนรู้ โดยให้ความช่วยเหลือนักเรียน นักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่ในสถานศึกษา สังกัดสธ.ทั้งภาครัฐและก็เอกชนนะคะ และสถานศึกษานอกสังกัดสธ.ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานชั้นอนุบาลถึงม.6 นะคะ และระดับอาชีวศึกษา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพนะคะ หรือปวชนะคะ และก็ ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงนะคะ ปวส ให้อัตรา 2,000 บาทต่อคนนะคะ ขั้นตอนการจ่ายเงินเยียวยานักเรียน 2,000 บาทนะคะ จะจ่ายผ่านสถานศึกษา และให้สถานศึกษาจ่ายตรงให้แก่นักเรียน นักศึกษาหรือผู้ปกครองแล้วแต่กรณีนะคะ ในรูปแบบของเงินสดหรือนำเข้าบัญชีธนาคารจำนวนประมาณ 11 ล้านคนวงเงินรวมประมาณ 21,600 ล้านบาทนะคะ โครงการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ของสำนักปลัดกระทรวงศึกษาธิการตามมาตรการที่ 1 โดยลดภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาจำนวน 2,000 บาทต่อคนนะคะ ในภาคการศึกษาที่ 1/2564 กรอบวงเงินอยู่ที่ 2.1 หมื่นล้านบาทนะคะ โดยใช้จ่ายเงินกู้ภายใต้แผนงานโครงการกลุ่มที่ 2 ตามบัญชีท้ายพระราชกำหนดเพิ่มเติมพ.ศ. 2564 นะคะ ช่วงวันโอนเงินเยียวยานักเรียน 2,000 บาทนะคะ ทั้งนี้เห็นควรมอบหมายให้สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ พิจารณากำหนดกลไกการตรวจสอบยืนยันตัวตนของผู้ที่ได้รับความช่วยเหลือที่ชัดเจน เพื่อไม่ให้เกิดการให้ความช่วยเหลือที่ซ้ำซ้อนของนักเรียนนักศึกษาในสถานศึกษาทั้งหมดในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ทั้งสถานศึกษาของรัฐและก็สถานศึกษาของเอกชน และนอกจากสังกัดกระทรวงศึกษาธิการควบคู่กับการกำหนดหลักเกณฑ์และระบบการจัดเก็บเอกสารและหลักฐานต่างๆที่ใช้ในการเบิกจ่ายอย่างชัดเจน เพื่อให้การดำเนินโครงการเป็นไปอย่างโปร่งใสและก็ตรวจสอบได้นะคะ หากสำนักงบประมาณจัดทำรายละเอียดและก็จัดสรรเงินมาให้ ศึกษาธิการแล้วจากนั้นนะคะ กระทรวงศึกษาธิการจะตรวจสอบข้อมูลเพื่อจัดสรรเงินงบประมาณลงไปที่สถานศึกษาต่อไป คาดว่านะคะภายในวันที่ 31 สิงหาคมหรือต้นเดือนกันยายนนี้นะคะ สถานศึกษาจะได้รับเงินและทำการโอนเงินเยียวยา 2,000 บาทให้แก่นักเรียนและก็ผู้ปกครองต่อไปนะคะ นางสาวตรีนุชเทียนทองนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ระบุนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลนะคะจาก กรุงเทพธุรกิจนะคะที่เอื้อเฟื้อข้อมูลให้กับเราตรงนี้นะคะ ก็ดีใจกับผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ อย่างน้อยก็แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายได้ไม่มากก็น้อยนะคะ เมื่อจบคลิปแล้วนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามารับชมรับฟังก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เพชรด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ